โดนไล่ยิงโดนไล่ยิงอยู่โดนไล่ยิงอยู่
จริงเหรอ จริงเหรอ
โดนไล่ยิงอยู่สเต็ปจุกยิงกันไงโอ้โห
จริงเหรอ เฮ้ยโอ้โหจุกเหรอ คืออะไรอ่ะ
อ้าวให้เรากิ้งไปชนกันเหรอ
อ๋อให้เรากิ้งไปชนกันเหรอเฮ้ยโอ้โหออกตรงไหนอะ
มันต้องมีทางออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันต้องมีทางออกไง
แล้วประตูอยู่ไหนยังไม่เริ่มเหรอ
นี่ไงออกแล้ว Hello everybody and welcome back CK Kid Channel สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนและ
พี่เอกอีกแล้วนะจ๊ะ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
มินิเกม epic minigames epic minigames มินิเกมเยอะไปแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยกว่าเราจะเข้าเล่นได้เนี่ยมันนานมากๆเลยนะเอาล่ะพี่เอกวิเป็นภาษาไทยด้วยหรอ
<laughs> ไหนภาษาไทย
นี่ไงภาษาไทยมินิเกมต่อไปเขาบอกว่าคัดเก็บของขวัญจะเริ่มในอีก5 วินาที
อ๋ออยู่ที่ไปตั้งค่าภาษาดีของพี่เอกเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่นับถอยหลังเลยนะ
เนี่ย
มาแล้วเฮ้ย
เอาให้ทำอะไรอ่ะ
ให้เก็บของขวัญเหรอเฮ้ยดูเฮ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อ ให้เราเดินเดินเก็บของเหรอไหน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 
เอ้ยเราเดินเก็บของมันคงจะแบบ
อ่ะแล้วของอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มันคงจะแบบหล่นลงมาเปล่า
ไหนของอ๋อนี่ป่ะที่เป็นรูป
แล้วไหนตัวเราอ่ะ
มันอ้าวแล้วอยู่ไหนตัวเรามีขาวๆนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ไง นี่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 ไหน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 
เก็บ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 นี่
ไหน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 อ้ายตุ๊กตาหมีไหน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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ รถยนต์รถยนต์รถยนต์โอ้ยโอ้ยโอ้ยบังกันทำไมเราทีก็ต้องเยอะแยะ
โอ้ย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  โอ้ยได้โอ้ยโอ้ยหาตัวเองไม่เจอเดี๋ยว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 
อ๋อมันมีจุดดำๆอยู่บนพื้นเห็นป่ะ
นี่อุ้ยเราได้นี่ไดโนเสาร์
ตรงดำๆอ่ะจะมีของหล่น
ไดโนเสาร์โอ้ my god
ทำไมต้องมาเบียดเราด้วย
นี่พี่ฝนหาตัวเองไม่เจอ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมต้องมาเบียดเราด้วยเนี่ย
นี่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 ได้หลายอย่างนี่ซานตาคลอส
นี่เราจะยืนรอตรงนี้อุ้ยลื่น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 
เอาละ เฮ้ยน้ำแข็งเหรอ
อ้าวเวรกรรมแล้วทำไงดี
เฮ้ยได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเอ้ยไปไม่ถึงอ่ะโอ้โห
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนนี่ไงเอ้
สไลด์อ่ะ
ยโอ้เอาสไลด์สไลด์สไลด์ เฮ้ยหุ่นยนต์เฮ้ยเครื่องบิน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 
โห นี่พี่เอกไม่ได้อะไรมั่งเลยเนี่ย
อึ๊บได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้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  my god my god
เฮ้ยอย่ากระแทกดิ โหกระแทกเราจังเลยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมี UFO หล่นลงมา
เราจะไปมั่งเราจะเอามั่ง ตึ๊ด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 ไม่ได้เลยทักอย่าง
เดี๋ยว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  อึ๊บเอาละเอ้ยเดี๋ยวก่อนเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
โอ้เย่เล่นยากเหลือเกิน
โอ้ยมีเรือเรือ อุ้ยเล่นยากเล่นยากนี่อ้าว
โหได้อะไรมั่งเนี่ย
เอาละอุ้ยเราได้เป็นอันดับที่2อ่ะโหพี่เอกพี่ฝนได้เป็นอันดับที่2เลยนะ
เหมือนพี่เอกจะไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยพี่ฝนสามารถเก็บของขวัญได้เยอะเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน
เฮ้ยเต่าเต่าใครเนี่ย
เฮ้ยเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
หรอ
เขามีสัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะพี่ฝนจะเอาสัตว์เลี้ยงมาอีกทำไมอ่ะพี่ฝนก็มีจอร์จเป็นเพื่อนแล้วนี่นะเอาล่ะพี่เอกต่อไปเป็นเกมแบบแพร่ระบาดเชื้อโรคสถานีขุดน้ำมันโอ้โหกำลังเข้ากับสถานการณ์พอดีเลยอ่ะเฮ้ยดูดิเฮ้ยพี่เอกดูคนนี้ดิอเล็กอ่ะไปไหนแล้ววะ
อืม ไหนอะ ไหนอเล็ก
อเล็กไปไหนแล้ววะเฮ้ยแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
มันจะแพร่ระบาดใช่ไหมเราต้องวิ่งหนีใช่ไหม
ใช่ มีการแพร่ระบาด ทำไงอ่ะ
ใครเนี่ย
พี่ฝนอยู่บนเนี้ยบนยอดเนี่ยอึ๊บ
อ้าวก็ดีแล้วไงอยู่บนยอดไงเฮ้ยฮัลโหล
ต้องทำอะไรอ่ะเอามาแล้วเหรอ
รึบ
เฮ้ยทำไมต่างคนต่างอยู่อ่ะ
นี่ไงตัวแพร่ระบาดมาแล้ว
เฮ้ยไหนไหนไหน
ข้างหลัง
เนี่ยโอ้โหซอมบี้ โอ้โห
ไม่ได้ละวิ่งก่อนละวิ่งก่อนละ
ซอมบี้เหรอ นั่นไง โอ้โหอันนี้เป็นซอมบี้นะพี่เอกมาดูใกล้ๆดิ นี่ไง
ดูดิเขาเป็นไรอะ
เขาแพร่ระบาดเชื้อไวรัส
ใช่ไหม
ใช่เป็นเชื้อไวรัส อ้าวแล้วทำไมเขาไม่วิ่งอะเฮ้ยโอ้โหมีหลายคนมีหลายตัวอ้าวพี่เอก
เอ้า เฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย พี่เอกพี่บอลกลายเป็นซอมบี้
เอาเลยเป็นไปด้วยเลยปะโท
พี่เอกพี่บอลกลาย
ทำไมทำอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ยจอร์ดดูจัด
เมื่อกี้พี่เอกเห็นมีคนอยู่ข้างบน
เงานี่เจอแล้วนี่เอาละติดแล้วติดเชื้อ
โอ้โห เซ็งเลยอ่ะ
ติดเชื้
โอ้โห
อไวรัสซอมบี้จากเราไปแล้วหนึ่งคนเดี๋ยวก่อนไปไหนแล้วอ่ะเห็นเมื่อกี้มีเชื้อไวรัสอยู่
เฮ้ยเราตกลงมาข้างล่าง
เดี๋ ยว ยังแพร่ระบาดไม่พอใจเดี๋ยวก่อนพี่เอกเฮ้ยโอ้
โอ้โหอยู่ดีก็เป็น
โห
เดินตัวแอนมาเลยนะ
แสดงว่าเชื้อไวรัสพวกนี้เนี่ยสามารถแพร่ระบาดไปได้นะถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นได้ง่ายนะคะ
อ้าวสวัสดีครับอันนี้น้อง FC น้องจีโน่
น้อง CGG ด้วย
CGG มีหลายคนตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครมั่งเนี่ย
เออใช่
อันนี้มาใหม่น้องจีโน่นะครับ
คนไหนจีโน่
นี่ไงนี่ไง CGG
อ๋อเนี่ยเหรอ CGG จีโน่เนี่ยใช่ไหม
XZ XZ เนี่ย
อ๋อสวัสดีจ้า CGG จีโน่เอาล่ะเอ้ยอันนี้อะไรอะพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห
อ๋อให้เรายืนอยู่บนนี้เหรอ
ให้เรายืนอยู่บนนี้หรอแล้วไงต่อโหตัวมันเล็กเลยอะมองไม่เห็นเลยอะ
ให้เลือก สีเหลืองโว้
ให้เลือกอะไรสีเหลืองเหรอโอ้โอเคเฮ้ยเกือบไป
นั่นไงรอดรอด
โอ้ดีนะพี่เอก
เฮ้ยเฮ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยอะไรต่อสีเหลือง
ยัง
จริงเหรอเฮ้ยลุ้นสีเหลืองเห็นไหมเล่า โอ้
อ๋อดูตามป้ายโอ้ยอย่างนี้ก็ง่ายดี
โหดูตามป้ายง่ายๆมาเขียว
เฮ้ยเขียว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 เอาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ my god เกือบไปเอาละ
จะมีใครหล่นไหม
นี่ถ้าใครตาบอดสีนี่คือแบบตายนะเนี่ยอ้าสีเขียวสิ
เฮ้ยจะไปทำไม <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
โอ้เฮ้ยต่อไปสีอะไรอ่ะมันเริ่มเร็วขึ้นนะพี่เอก สีแดง
สีแดง กระโดดแล้วกระโดดแล้วจ้ากระโดดแล้วจ้าโอ้ยโอ้ยตายอ่ะโอ้ทำไมวิ่งกันเร็วจัง้
โอ เอาละต่อไปเดี๋ยว
โอ้แพ้เลย
อุ้ยทันโอ้ทัน
เฮ้ยปืนมานี่
เอาละ เฮ้ย มินิเกมต่อไปเป็นการยิงเลเซอร์เอาละ
ด่านถนัดด่านถนัดแหม
เราเอาละ เจอกันในแมปนี้เจอกันได้อย่างนี้ก็ต้องได้เสียเออละเฮ้ยปืนเลเซอร์อันนี้ซื้อได้เปล่าอ่ะ มาแล้ว
อ้าวแล้ว
เฮ้ย
ต้องหาปืนสินะ
ต้องหาปืนใช่ไหมเฮ้ยเราไม่มีปืนเป็นของตัวเองอะจอร์จเราต้องหาปืนอะเฮ้ยพี่ฝนแล้วเราจะหาตรงไหนฉันว่านะมันจะต้องแอบอยู่แถวๆนี้ละจอร์จจริงเหรอเฮ้ยมีปืนแล้ว
เฮ้ยเจอปืนแล้วเจอปืนแล้ว อ้าวโดนยิงอ่ะ
เร็ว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  นี่ได้เลย เดี๋ยวเมื่อกี้เราจุกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงจอร์จ
นั่น
จุกเดี๋ยวก่อนจอร์จแกเงียบๆไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้จอร์ดโอ้โหมันสามารถเกิดมาได้ใหม่ใช่ไหมพี่เอก
ใช่แล้ว
เฮ้ยนี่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 พี่เอกไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยจอร์ด
โดนไล่ยิงโดนไล่ยิงอยู่โดนไล่ยิงอยู่
จริงเหรอจริงเหรอ
โดนไล่ยิงอยู่สเต็ปจุกยิงกันไงโอ้โห
จริงเหรอ เฮ้ยโอ้โหจุกเหรอ
เฮ้ยนี่เขายืนยิงดื้อๆเลยโอ้โหแน่นอน
เฮ้ยหมดเหรอ
มันต้องมี reload นี่สเต็ปจุก สเต็ปจุกสเต็ปจุกสเต็ปจุก
โอ้ my god เดี๋ยวดีก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นคน อ๋อมันมี reload นี่นะใช่จริงๆด้วย จึ๊บนี่ ไอ้โอ้ย
<laughs> มาสเต็ปจุกเราดีกว่า
โอ้โอ้ เดี๋ยวนี่นี่
นี่เป็นไงยิงยิงยิง
เฮ้ยอ้าวหมดโอ
หมดแล้วโอ้โห้
ย
กำลังมันเลย
กำลังมันเลยอ่ะโห โอ้ยขอแบบด่านเมื่อกี้อีกได้เปล่าเอาล่ะมินิเกมต่อไปกำลังจะเริ่มในอีก5
<laughs>
4 3 2 1มาแล้ววู้ฮู้ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะส่งต่อรูประเบิดเหรอ
บอมบอล
บอมบอลเหรอ
อือหือ
เอาล่ะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ มินิเกมเมื่อกี้แบบสนุกมากเลยอ่ะ ใครเป็นคนชวนเข้ามาเล่นนะ พี่เอกใครเป็นคนชวนเข้ามา มาแล้ว
ใครเชิญเข้ามา
เฮ้ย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 อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
คน อ้าวให้เรากิ้งไปชนกันเหรอ
อ๋อให้เรากิ้งไม่ชนกันเหรอเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยแล้วลูกระเบิดอะเหรอ
โอ้ยระเบิดทั้งนั้นเลยอ่ะอือหือ อือหือ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรโอ้
โอ้มันระเบิดถ้าใครโดนระเบิดก็จบเกมใช่ไหม
โอ้ โอ้โอ้ my god
เฮ้ยเราต้องกิ้งหนีเราต้องกิ้งหนี
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย
อย่ากิ้งมาทางนี้อย่ากิ้งมาทางนี้อย่ากิ้งมาทางนี้
เขาจะกลายเป็นระเบิดไงตัวเขาจะกลายเป็นระเบิดโว้โว้โว้
ตูมตายไปอีกหนึ่งแล้ว
โอ้ใครเป็นระเบิดต่อไปเอาละมาทางนี้ ฉันเป็นระเบิด
กิ้งดูสถานการณ์ก่อนกิ้งดูสถานการณ์เอ้ยมาทางนี้ทำไม
โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย
อ้าวโดนระเบิดซะโอ้รอดไป
เกือบไปเกือบไป เฮ้ยหนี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 
โอ้โห โดนปุ๊บเรากลายเป็นระเบิดใช่ไหม
หนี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 ใช่
เราก็ต้องหนีเราก็ต้องหนี
โดนปุ๊บแล้วเรากลายเป็นระเบิดเรากลายเป็นระเบิดเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเรากลายเป็นระเบิดเรากลายเป็นระเบิดแล้วเราก็หนี
หนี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 
หนีหนีหนี เฮ้ยอย่าโทษตัวแตกเลย
โอ้ เกือบไปเกือบไปโอ้โหพี่เอกเล่นไม่ค่อยได้เรื่องเลยเอ้าเอ้าเอ้านี่โอ้
โห เซ็งเซ็ง
โอ้โอ้อ้ายอย่า เฮ้ยเรากลายเป็นระเบิดแล้วเฮ้ยโอ้เราหนีได้เราหนีได้โอ้โหนิดเดียว
เซ็งเลยอ่ะ ว่าแต่ว่า
โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อันนี้คืออะไรอ่ะมีร้านขายของด้วยอ่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหยุดก่อนอึ๊บโอ้เพื่อนอย่า
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเอาไปเพื่อน
อ๋อ เรามีตังค์แค่นี้เองเหรอ
โอ้ เอาล่ะเมื่อกี้แสดงว่าถ้าเราแบบโดนระเบิดปุ๊บใช่ไหมเราก็จะกลายเป็นระเบิดแทนไง
ใช่
เราก็ต้องไปหาเพื่อนให้แบบกลายเป็นระเบิดแทนเราประมาณนั้น
เออ ก็ไม่เบื่อดีเนาะเกมนี้เอาไว้เล่นคลายเครียดได้
ไปเล่นเอ้ยเพนกวิน
โอ้โห
ต่อไปเป็นเพนกวินเหรอ
push over ด้วย
เราทำอะไรอะ
อือหือ
ทำอะไรอะทีเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองดูนะ
ใช่น้องเขาชวนพี่เอกไปเล่น Blox Fruits ต่อด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเพนกวินก่อนแป๊บนึง
นะ
เดี๋ยวเอ้ยมาแล้วเพนกวินเฮ้ยน่ารัก
ทำอะไรอ่ะให้เราสไลด์ไปเหรอ
ทำอะไรอะ
ให้ทำอะไรให้วิ่งเหรอ
ทำอะไรหรอ เฮ้ยตัวเราแบบเล็กนิดเดียวเองอะ
ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้เรามองจากด้านบนนะครับอันนี้มุมมอง เท่าไหร่เนี่ย90องศาเฮ้ยเฮ้ยมีเพนกวินวิ่งมาเฮ้ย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 
เฮ้ยมาโอ้โหนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันวิ่งมาทำอะไรกันแล้ว
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยหนี
หนีหนีหนีเราต้องหลบเพนกวินใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่พี่เอกมาหลบตรงนี้ตรงนี้เนียนอยู่เป็นร่อง
ไหนเนียนเนียนอะไรกัน
นี่ไง โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันไม่มีตรงไหนเนียนน่ะ
จริงเหรอ นี่หลบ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 นี่เอาล่ะพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยแอบแอบอยู่ข้างบนนี่ไง
แอบอยู่ข้างบนเหรอนี่พี่ฝนแอบตกร่องนี่ไง นี่ไงตรงร่องนี้ไงแล้วก็แบบหลบหลบนิดเดียวนี่เห็นไหมหลบนิดเดียว ไป
เวฟ
เอ้ยก็ไปเอ้ยเอาละอึ๊บ
เนี่ยหลบขึ้นหลบลงกันอยู่แค่เนี้ย เฮ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
เอาละเกือบไปโอ้ my god โอ้มาแล้วมาเป็นแพเลยอะเฮ้ยคราวนี้มาเป็นแพเลยอะเฮ้ยเราต้องหลบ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 จุกจุก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจุกหลบจุกหลบจุกหลบจุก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 
โอ้ my god จุกจุก
เอ้ยตก
จุกจุกจุกนี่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 วิ่งสวนไปเอาละอุ้ยเพนกวินน่าสงสารมากเลยอะอ๋อไม่ใช่เขาเป็นไอ้นี่ของเขาไงเรากระโดดบ้างดีกว่าปึ๊บ
น่าสงสารเลยมันจะลงน้ำกันเราเนี่ยดีตายโหเซ็งเลยอ่ะ
เออใช่ เราลงน้ำ เป็นไงเอ้ยไม่ตายพี่ฝนไม่ตายพี่ฝนเก่งแบบนี้พี่ฝนชำนาญอยู่เฮ้ยไม่เคยเล่นมาก่อนนะเป็นการเล่นแบบครั้งแรกนะจ๊ะเอาล่ะมินิเกมต่อไปให้เราหาทางออกเหรอนี่มันเป็นเหมือนเขาวงกตอะพี่เอก
โอ้โหเหนื่อยเลย โอ้ไม่ไหว อ่ะ ตาสุดท้ายแล้ว
เป็นเหมือนเขาวงกตอะ ไม่ไหวหรอเล่นแบบนี้ไม่ไหวหรอ
นะน้องเขาชวนไปเล่น Blox Fruits
เดี๋ยวดิแป๊บนึงอยากเล่นต่อ
โหพอแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาวงกตมาแล้วเขาให้เราหาทางออก
เฮ้ยเขาวงกตเหรอ
ออกตรงไหนอะ
มันต้องมีทางออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันต้องมีทางออกไง
แล้วประตูอยู่ไหนยังไม่เริ่มเหรอ
นี่ไงออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม
ไปทางไหน
พี่เอกว่าจะไปทางขวา
นี่หรอทางนี้ใช่ไหม
เออคนเยอะดีแล้วเลี้ยวขวาต่อฟ้าบอ้าวติดตันอ้าวอ้าว
คนเยอะดิหรอเฮ้ยเฮ้ยติด เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวแล้วมันกันกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันกันเอาไว้เลยอะเฮ้ยทำไงอะ เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนเราตัวแบบตัวบางใสอะ มาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไปต่อนี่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 
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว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 เอาละออกแล้วเย
รอดแล้้ว
เอามาปิดคลิปก่อน
โอ้โหมา
มาเร็วเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
พี่เอกนะครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บขอบคุณน้องๆมากนะคะที่เข้ามาเล่นร่วมกันในวันนี้จ้า
โอเค
If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye. จุ๊บ ต้องพูดสโลแกน
โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆเขาจำไม่ได้
ขนาดนั้น
<laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน แล้วมาเล่นกันใหม่เนอะ